สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณจะเริ่มเดินหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่เดินถอยหลังมานานประมาณ ห้า เดือนครึ่งด้วยกันตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมของปี หกเจ็ด นะคะ การที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วโคจรอยู่ในภพสหัสชะ ภพของสังคม ภพของการติดต่อการงาน ภพของการทำสัญญาทำข้อตกลง ภพของการสื่อสารนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการงานของคุณเนี่ยมีทิศทางที่ดีขึ้น การงานที่คิดเอาไว้หรือการงานที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน การงานที่กำลังริเริ่มอยู่ หรือการงานที่กำลังตกลงกันอยู่คุยกันอยู่แต่ยังไม่ได้บทสรุปสักที หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้า ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะคะ จะคุยกันได้ตกลงกันได้ อะไรที่คิดเอาไว้ อะไรที่มุ่งหวังตั้งใจเอาไว้ ก็จะสำเร็จได้ตามต้องการนะคะ ดาวพฤหัสนอกจากเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เป็นเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยนะคะ พอเขาเริ่มเดินหน้าแล้วในเรื่องของการงานเนี่ยมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ จากแต่ก่อนตอนที่เขาเดินถอยหลังเนี่ยมันอาจจะมีความติดขัด ทำอะไรก็อาจจะมีความอึดๆอัดๆ ไม่ค่อยได้ดังใจเท่าที่ควรนะคะ มีเรื่องของการเดินหน้า สามก้าวถอยหลัง สองก้าว จะทำอะไรก็ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นะคะ และการที่ตอนนี้คนราศีมีนมีราหูจรทับลัคนาอยู่ มันก็จะทำให้เวลาจะทำอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยจะมีความอึดอัดมากกว่าปกติด้วยนะคะ ตอนที่ดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลัง เพราะว่าราหูเนี่ยเขาเป็นดาวของความต้องการ เป็นดาวของกิเลส เวลาที่คุณอยากได้อะไร อยากจะทำอะไร มันจะมีแรงผลักดัน จะต้องทำนู่นทำนี่ จะต้องเปลี่ยนแปลง อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่พอดาวพฤหัสเขาเดินถอยหลัง เรื่องที่คิด เรื่องที่มุ่งหวังตั้งใจ มันก็เลยจะไม่ค่อยเป็นดังใจเท่าที่ควรนะคะ อยากจะเดินหน้าเต็มที่ก็ทำได้ไม่มากเท่าที่ควร เพราะว่าสถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวยเท่าที่ควรนะคะ แต่หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าอีกรอบหนึ่งเนี่ย โอกาสมันก็จะมาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรอยู่ในภพสหัสชะ เป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของคนที่คุณจะต้องติดต่อในเรื่องของการงานด้วย เมื่อดาวพฤหัสเดินหน้าแล้วเรื่องของการงานมันก็จะเดินหน้ามีทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนมากขึ้นนะคะ อยากจะทำอะไรก็สามารถที่จะทำได้ตามที่คิดตามที่มุ่งหวังมากขึ้นด้วย และการที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าอีกครั้ง เรื่องของการงานอะไรที่มันคาราคาซัง คุยกันไม่จบไม่สิ้นสักที เคลียร์งานแก้งานไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น จะมีจุดเปลี่ยนมีจุดพลิกเข้ามานะคะ มันทำให้เรื่องของการงานเนี่ยมีทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนมากขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วย เรื่องของการงานการทำสัญญาเจรจาต่อรองต่างๆนะคะที่คุยกันไว้แล้วยังไม่จบเงื่อนไขยังไม่ลงตัวยังเคลียร์กันไม่ได้ หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้ามันจะมีการคุยกันนอกรอบนะคะจะมีการปรับเปลี่ยนผลประโยชน์มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆเพื่อให้พอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ซึ่งก็จะทำให้งานหรือโครงการต่างๆที่คุณคิดอยากจะทำมันจะสำเร็จตามที่ต้องการนะคะเพียงแต่ในเรื่องของการงานการที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเขากุมกันอยู่ เรื่องของการงานเนี่ยจะมาทำในรูปแบบเดิมๆมันก็จะไม่ค่อยส่งผลดีเท่าที่ควรนะคะมันจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าที่ควรเพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเนี่ยเขาเป็นเรื่องของการที่จะต้องมีการพลิกแพลงมีการปรับเปลี่ยนมีการปรับปรุงปฏิวัติต่อยอดเรื่องของการงานนะคะจากสิ่งเดิมจากสิ่งเก่าที่มีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นเหมาะสมกับสถานการณ์เหมาะสมกับช่วงระยะเวลาตอนนี้มากขึ้นนะคะ และการที่ในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เขาจะแลกเรือนกันจนถึงวันที่หกมิถุนายนนะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนสหัสชะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนมรณะของคุณด้วยนะคะจะโคจรเข้าไปรับตำแหน่งมหาอุดอยู่ในลัคนา ดาวศุกร์เนี่ยเขาหมายถึงเรื่องของความรักเรื่องของความสุขสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชื่นชอบสิ่งที่คุณถูกใจนะคะแล้วก็หมายถึงเรื่องของการเงินด้วยการที่เขาโคจรเข้ามากุมลัคนามารับตำแหน่งใหญ่มารับตำแหน่งมหาอุดที่แปลว่าโดดเด่นยิ่งใหญ่ ก็หมายความว่าในเรื่องของการงานต่างๆจะมีเกณฑ์ที่ได้ทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบมากขึ้นนะคะจะมีเรื่องของการผลักดันไปในทิศทางที่คุณต้องการมากขึ้น มีเรื่องของการตั้งเป้าในสิ่งที่คิดสิ่งที่มุ่งหวังมากๆนะคะมีการผลักดันทำในสิ่งที่อยากทำมากๆแต่อาจจะยังไม่สบโอกาสได้ทำจริงๆจังๆ หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าแล้วก็จะมีโอกาสดีให้คุณได้ริเริ่มได้ทดลองได้ลงมือทำแล้วก็มีโอกาสดีให้คุณได้เริ่มต้นทำอย่างจริงจังด้วยนะคะ เป็นการงานที่คุณตั้งใจเอาไว้มากๆเป็นการงานที่คุณชอบมากๆก็ได้ แล้วก็การงานที่ว่าเนี่ยนะคะในช่วงครึ่งปีแรกก็ขอให้มันเป็นงานที่เป็นโครงการระยะสั้นทำเร็วจบเร็วเข้าว่าไว้ก่อน จะมีเกณฑ์ที่ดีกว่านะคะเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสกุมอยู่กับดาวมฤตยูในภพสัสชะเนี่ยถ้าทำอะไรที่มันยืดเยื้อยาวนานเกินไปมันอาจจะสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาแล้วก็มีเรื่องของการใช้จ่ายที่ไม่สมเหตุสมผลตามมาได้อาจจะมีเรื่องของการใช้เงินเกินงบประมาณ มีเรื่องของการที่งบประมาณบานปลายหรือมีเรื่องของการใช้เงินที่มันไม่สมเหตุสมผลตามมาได้นะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยการที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าการงานของคุณเริ่มเดินหน้ามันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินการลงทุนเพิ่มมากขึ้น หรือมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยเรื่องที่ทำให้คุณมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นนะคะ แต่อีกนัยหนึ่งมันก็จะทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของสังคมมากขึ้นด้วย อาจจะมีเรื่องของภาษีสังคมที่เพิ่มมากขึ้น มีการพบปะพบเจอลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาเพิ่มมากขึ้น อาจจะต้องมีการเลี้ยงรับรองกันบ้าง หรืออาจจะมีเรื่องของการสังสรรค์กับเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่ทำงานเก่า เพื่อนร่วมรุ่นอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ขอให้ระวังเรื่องของภาษีสังคมเอาไว้บ้าง ดูแลให้มันสมน้ำสมเนื้อนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้จ่ายก็ดูแลระมัดระวังรอบคอบกันสักนิดหนึ่งนะคะ เน้นเรื่องของความจำเป็น เน้นเรื่องความคุ้มค่าเป็นหลักก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ของการช็อปกระจายอยู่ด้วยนะคะ เวลาที่เจอสิ่งของที่ถูกใจ เวลาที่เจอสิ่งของที่หมายตาเอาไว้ มีเกณฑ์ที่จะซื้อหาเข้ามาอยู่ในคอลเลกชัน มีเกณฑ์ที่จะซื้อหาเข้ามาอยู่ในมือนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูราคาด้วยให้มันเหมาะสมว่าราคาที่ได้มาเนี่ยมันเหมาะสมแล้วหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกมันยังมีเกณฑ์ของรายจ่ายที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นก็ดูราคากันนิดหนึ่งให้มันสมน้ำสมเนื้อพอดีกับสถานการณ์ในปัจจุบันของคุณ แล้วก็เหมาะสมกับราคาเหมาะสมกับมูลค่าของสิ่งที่ซื้อหาเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเองก็เหมือนกันนะคะ ในแง่ของการลงทุนก็อย่าเพิ่งออกตัวแรงจนเกินไปนะคะ ทั้งในแง่ของเงินลงทุนแล้วก็ในแง่ของการทำตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการเงินน่ะอย่างที่บอกไปแล้วว่ามีเกณฑ์ของการใช้จ่าย มีเกณฑ์ของการหมุนเงิน ดังนั้นในเรื่องของการเงินก็ต้องดูแลกันให้ดีๆ รอบคอบเอาไว้ก่อนนะคะ พิจารณากันให้ถี่ถ้วนก่อน ก่อนที่จะใช้เงินในเรื่องที่มันมีความสำคัญนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเองในช่วงกลางเดือนกุมภากับมีนา พระอาทิตย์เขายังไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะคะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ดาวของความก้าวหน้า ดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่ง ยังโคจรอยู่ในภพวินาศของคุณ ดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ย จนกระทั่งถึงครึ่งเดือนหลังของมีนา ถึงจะเริ่มเดินหน้าได้อย่างเต็มที่ ในตอนที่พระอาทิตย์เขาโคจรมากุมลัคนาแล้วนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย มันจะไปพุ่งเอาจริงๆ ตอนช่วงกลางเดือนมีนาคม ดังนั้นในเรื่องของการงานช่วงเดือนกุมภานี้ ก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปก่อน ค่อยๆวางแผนไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อน ยังไม่ต้องออกตัวแรง ถ้ามีไอเดียอะไรเนี่ย ก็ทดลองตลาดไปก่อนได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนลัคนาราศีมีนเนี่ย มันจะไปดีมากๆอีกรอบนึง ตอนช่วงเดือนเมษายนนะคะ ตอนที่ หลังสงกรานต์ไปแล้ว ตอนที่พระอาทิตย์เขาโคจรเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในภพการเงินของคุณ ช่วงนั้นจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการรับทรัพย์มาก ดังนั้นในเรื่องของการงานเนี่ย ตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เริ่มต้นทำได้เลยนะคะ เพียงแต่อย่าใจร้อน อย่ารีบร้อนจนเกินไป ยังไม่ต้องไปเร่งให้มันโตนะคะ เน้นเรื่องของจังหวะเวลาและโอกาสให้ดีๆ ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร ยังไงช่วงต้นปีนี้มีแน่นอนนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งของการที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงาน ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หาทักษะใหม่ๆเข้ามาให้กับตัวเองมากขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของ เอ ไอ บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาต่างประเทศ บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้น มีเรื่องของการค้าขายออนไลน์เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ มีเรื่องของการติดต่อค้าขายกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเข้ามามากขึ้น บางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางที่มันมากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของการติดต่อการงาน เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวทำตามสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจก็ได้นะคะ ซึ่งเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันก็จะมีทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยก็ขอให้เน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณกุมอยู่กับดาวมฤตยูในภพสัจชะซึ่งเป็นภพของการเดินทางด้วยนะคะ ยังไงก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยในแง่หนึ่งเขาก็เป็นดาวของอุบัติเหตุด้วยเหมือนกัน เป็นดาวของการที่จะมีเรื่องตกอกตกใจ มีเรื่องคาดไม่ถึงเข้ามาได้นะคะ เวลาที่อยู่บนท้องถนนก็ใจเย็นๆใจร่มๆกันสักนิดหนึ่งนะคะ ระวังจะมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชน หรืออาจจะมีสัตว์ตัดหน้ารถอะไรแบบนี้บ้างนะคะ จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เน้นความปลอดภัยกันให้มากๆด้วยนะคะ อีกเรื่องที่อยากให้ระวังสักหน่อยก็เรื่องของอารมณ์กับเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะว่าการที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าในภพสัสชะในจังหวะเดียวกับที่ดาวศุกร์กับราหูมากุมลัคนาของคุณอยู่ มันจะทำให้มีความใจร้อนในเรื่องของเป้าหมายนะคะ ในเรื่องของการงาน ถ้าเรื่องของโปรเจกต์เรื่องของการงาน มันไม่เร็วไม่ไวไม่ทันใจมากพอ ก็อาจจะทำให้มีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนรอบข้าง กับคนที่คุณทำงานด้วยเป็นประจำกับเพื่อนร่วมงานได้ หรืออาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกับลูกน้องลูกหลานบริวารได้นะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ก็ระวังกันไว้สักนิดหนึ่ง มันจะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยไม่ราบรื่นเท่าที่ควรได้นะคะ แล้วก็กับพี่น้องคนใกล้ชิดด้วยเหมือนกันนะคะ คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน คนที่คุณเจอกันทุกวัน ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของการสื่อสารไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่มีเกณฑ์จะกระทบกระทั่งกันง่าย มีเกณฑ์จะวิวาทะกันง่าย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องของความหวังดี เรื่องของสิ่งที่คุณคิดว่าดี แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารได้ ทำให้เข้าใจกันไปคนละทาง ซึ่งเรื่องนี้ก็ใจเย็นกันสักนิดหนึ่งนะคะ นอกจากนี้อีกเรื่องที่อยากให้ใส่ใจมากๆ ก็คือเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ แล้วก็เรื่องของการที่จะมีคนมาชักชวนไปลงทุนในเรื่องของการลงทุนที่มันอาจจะดูดีเกินจริง ออกแนวแชร์ลูกโซ่ ออกแนวเวอร์วังอลังการเหมือนวาดวิมานในอากาศนะคะ ช่วงต้นปีมีโอกาสที่จะเจอคนประเภทนี้เข้ามาขายงานเข้ามาขายฝันนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังรอบคอบกันให้มากๆด้วย เพราะว่าการที่มีดาวศุกร์กับราหูกุมกันอยู่ในลัคนาของคุณ ถ้าเขามาขายสิ่งที่ถูกจริต มีโอกาสที่จะหลงเชื่อได้ง่ายนะคะ และการที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าในภพสหัสชะเนี่ย มันทำให้คุณมีสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้น ทำให้คุณมีโอกาสที่จะเจอเจอผู้คนได้หลากหลายมากขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูแลเรื่องของคนที่เข้ามากันไปบ้าง แล้วก็ในเรื่องของมิจฉาชีพก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วยนะคะ ตั้งการ์ดกันให้สูงไว้ก่อน ถ้ามีใครโทรเข้ามา แล้วเรื่องที่เขาพูดมันผิดไปจากปกติ อาจจะเป็นหน่วยงานราชการโทรมาวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ ขอให้ฟันธงไปก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่ๆ เพราะว่าการที่มีดาวศุกร์กับราหูกุมกันอยู่ในลัคนาเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะหลงเชื่อได้ง่ายด้วยนะคะ ถ้าเรื่องที่เขาเอามาขายเนี่ยมันถูกจริตกับคุณ และถ้าพลาดไปแล้วก็จะพลาดยาวนะคะ อาจจะทำให้เสียเงินก้อนใหญ่ได้ ดังนั้นก็ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆด้วยนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสเขาเริ่มเดินหน้าแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิด ในทุกสิ่งที่มุ่งหวัง ในทุกสิ่งที่ตั้งใจและลงมือทำนะคะ บุญรักษาค่ะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ